ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลเหนือแมนยูขาด ออปต้าฟันธงพรีเมียร์ลีก week ยี่สิบ ลิเวอร์พูลโอกาสคว้าชัยเหนือแมนยูขาดลอยส่วนอาร์เซนอลเชลซีน่าจะเก็บสามแต้มเช็คเลยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ออปต้าวิเคราะห์ผลพรีเมียร์ลีกทุกคู่สัปดาห์นี้ ออปต้าบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังนำ เอ ไอ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้โดยเชื่อว่าคู่บิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลมีโอกาสเป็นผู้ชนะมากกว่าแมนยูลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าชัยสูงถึง เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนยูจะได้สามแต้มแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นขณะที่โอกาสเสมออยู่ที่ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผลวิเคราะห์พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้จากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ออปตาวันเสาร์ที่สี่มกราคมสเปอร์ปะทะนิวคาสเซิลเจ้าบ้านชนะ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอร์นมัธปะทะเอเวอร์ตันเจ้าบ้านชนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แอสตันวิลล่าปะทะเลสเตอร์เจ้าบ้านชนะ หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คริสตัลพาเลซปะทะเชลซีเจ้าบ้านชนะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แมนซิตี้ปะทะเวสต์แฮมเจ้าบ้านชนะ หกสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เซาท์แฮมป์ตันปะทะเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านชนะ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไบรตันปะทะอาร์เซนอลเจ้าบ้านชนะ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันอาทิตย์ที่ห้ามกราคมฟูแล่มปะทะอิปสวิชเจ้าบ้านชนะ ห้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูลปะทะแมนยูเจ้าบ้านชนะ เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ วันจันทร์ที่หกมกราคมวูฟแฮมตันปะทะฟอเรสต์เจ้าบ้านชนะ สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนชนะ สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โจโคอดีตกองกลางคนดังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสู้ได้ดีในเกมเยือนลิเวอร์พูลแต่ว่าสุดท้ายก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ ปีศาจแดงที่กำลังย่ำแย่แพ้มาแล้วสี่เกมติดทุกรายการมีโปรแกรมหนักในศึกแดงเดือดที่จะต้องไปเยือนแอนฟิลด์โดยที่ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตเล่นอย่างดุดันในฤดูกาลนี้ด้วยการนำเป็นจ่าฝูงของตารางและสามเกมหลังในลีกก็สอยตะข่ายคู่แข่งไปถึงสิบสี่ประตู เมื่อพูดถึงเกมที่แอนฟิลด์ทางโคกล่าวกับแพดดี้พาวเวอร์ว่ามันเป็นดาร์บี้แมตช์และเป็นเกมนัดเดียวแต่ถึงจะพูดแบบนั้นคุณก็มองข้ามลิเวอร์พูลไม่ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเน้นเต็มที่แต่ลิเวอร์พูลจะเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะคุกคามด้วยเกมโต้กลับและทำประตูได้แต่พวกเขาจะถูกกดดันให้ต้องถอยกับเกมที่แอนฟิลด์ด้วยเสียงเชียร์ของเดอะคอปผมคิดว่ายูไนเต็ดจะอยู่แค่ครึ่งล่างของตารางเป็นส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้แต่ยังมีหลายทีมที่ห่างชั้นเกินไปสำหรับยูไนเต็ดที่จะหล่นลงไปดิ้นรนหนีตกชั้นตอนนี้ทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรไม่เป็นไปตามที่คาดหวังพวกเขาจะไม่หล่นไปต่อสู้หนีตกชั้นแต่พวกเขาจะเป็นทีมครึ่งล่างของตาราง เซอร์เคนนี่ดันกริชตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลเตือนทีมว่าทั้งแมนซิตี้และอาร์เซนอลยังมีโอกาสกลับมาไล่พวกเขาทันได้แต่ก็มองว่าคงมีหลายๆทีมอิจฉาลิเวอร์พูลในตอนนี้เช่นกัน พวกเขามีโอกาสกลับมาได้เสมอนั่นคือสิ่งที่ต้องตระหนักเอาไว้ถึงแมนซิตี้ช่วงนี้พวกเขาฟอร์มไม่ดีเพราะมีนักเตะบาดเจ็บ สองถึงสาม คนอาร์เซนอลเองก็มีนักเตะบาดเจ็บดังนั้นผมจะไม่ประมาททุกทีมแน่นอนและก็ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะประมาทใครด้วยพวกเขาให้ความเคารพทุกทีมแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้อาจจะทำให้ทีมอื่นๆรู้สึกอิจฉาอยู่บ้างเพราะอยากประสบความสำเร็จแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วคุณก็แค่ทำในสิ่งที่คุณต้องทำไม่ว่าเจอกับทีมไหนก็แค่เล่นให้ดีที่สุดเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดเท่านั้น ไม่มีไขว้เขวอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลเปิดใจเกี่ยวกับอนาคตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนพร้อมยืนยันนักเตะมีสมาธิและทุ่มเทเพื่อหงแดงแม้มีข่าวกับเรอัลมาดริดก็ตามช่วงต้นสัปดาห์ราชันชุดขาวได้ยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลเพื่อขอเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์โนพร้อมมอบค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลเพื่อยั่วใจนักเตะเพื่อย้ายมาเล่นในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบวในเดือนมกราคมนี้โดยไม่รอให้หมดสัญญาและคว้าตัวแบบฟรีเอเย่นต์หลังจบฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามเดอะเรดตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวขณะที่รองเทนก็ยินดีไม่มีปัญหาที่ต้นสังกัดทำแบบนั้นและพร้อมที่จะสู้เพื่อทีมรักต่อไปโดยโค้ชอาร์เนอร์ไม่ปฏิเสธเรื่องที่ฟูลแบ็กเท้าช่างทองจะย้ายทีมในเดือนมกราคมแต่ยืนยันว่านักเตะยังคงโฟกัสเพื่อช่วยสโมสรต่อไปในตอนนี้ ผมสามารถบอกคุณได้เลยว่าเขาจะลงเล่นในวันอาทิตย์นี้เกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหวังว่าเขาจะโชว์ฟอร์มเหมือนเดิมอย่างที่เขาทำมาตลอดในช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมาทุกๆคนคงเห็นแล้วว่าครึ่งซีซั่นแรกเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมีความสำคัญกับที่นี่และอยากที่คว้าแชมป์ที่นี่มากแค่ไหนเขาเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อในเกมกับเวสต์แฮมเราทุกคนคงจำลูกเปิดที่เขาส่งให้โมซาลาห์ได้เป็นอย่างดีผมเห็นเขาที่สนามซ้อมทุกวันซึ่งเขาทำงานหนักเต็มที่เขาทุ่มเทสุดตัวเพื่อเราและเขาจะลงเล่นวันอาทิตย์นี้ถ้าพวกเขาไม่บอกผมว่าเขาป่วยนะแต่ผมไม่คาดหวังว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นถ้าหากนักเตะลิเวอร์พูลรู้สึกไม่มั่นคงเมื่อมีหลายๆคนพูดถึงพวกเขาแน่นอนว่าเราคงจะมีปัญหาจริงๆเพราะถ้าคุณเล่นให้กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทุกๆคนก็มักจะพูดถึงคุณตลอดช่วง สิบสอง เดือนมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมากมายกับนักเตะของเราดังนั้นถ้าพวกเขามีอาการไขว้เขวเราคงเจอปัญหาแน่นอนไม่ใช่แค่ตอนนี้เท่านั้นแต่ในช่วง หก เดือนข้างหน้าด้วยเพราะจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับนักเตะของเราในช่วงครึ่งปีหลังและผมไม่คิดว่ามันจะทำให้พวกเขามีอาการไขว้เขวหรอกนายใหญ่ชาวรัฐร่ายยาว อาร์เนอร์ยันโกเมสพัก สองถึงสาม สัปดาห์มีข่าวดีแดงเดือดอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลยอมรับว่าโจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์ชาวอังกฤษจะต้องพักฟื้นร่างกายประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หลังนักเตะมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา โกเมสได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมที่ช่วยทัพหงแดงบุกถล่มยับไม่นับญาติเวสต์แฮมยูไนเต็ด ห้าต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องน่าผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับสโมสรที่ต้องขาดแนวรับคนสำคัญรายนี้หลังจากที่เข้ารับการสแกนเพื่อตรวจเช็คความละเอียดของอาการบาดเจ็บทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลทราบแล้วว่าพวกเขาจะไม่มีโกเมสลงเล่นกี่สัปดาห์โดยในกรณีนี้โค้ชอาร์เนอร์เปิดใจขณะนั่งแถลงข่าวก่อนเกมแดงเดือดรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคมว่านักเตะรายนี้คงต้องพักรักษาตัว สองถึงสาม สัปดาห์สำหรับกรณีของโจแน่นอนว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเอาซะเลยเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บและเขาคงไม่สามารถช่วยทีมได้เป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์อดีตนายใหญ่อาเซตอัลมาและเฟยนูร์ดกล่าวอย่างไรก็ตามเดอะเรดยังมีข่าวดีเมื่ออิบราฮิมาโกนาเต้กับคอนเนอร์แบรดลีย์กลับมาร่วมซ้อมกับทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังทั้งสองคนต้องพักจากอาการบาดเจ็บเข่าและกล้ามเนื้อหลังต้นขาตามลำดับส่วนคอนเนอร์กับอีบูกลับมาซ้อมกับเราวันศุกร์นี้เป็นครั้งแรกดังนั้นผมก็อยากรู้และอยากเห็นว่าพวกเขามีสภาพเป็นยังไงพวกเขาทำงานหนักเพื่อกลับมาอยู่ในทีมแต่ขั้นต่อไปมีความสำคัญเสมอนั่นก็คือคุณจะรับมือกับการซ้อมได้ดีแค่ไหนแน่นอนว่าพวกเขาซ้อมกับเราเมื่อวันศุกร์ขณะเดียวกันนักข่าวสอบถามอาร์เนอร์ว่ามีเรื่องกังวลมากแค่ไหนเกี่ยวกับนักเตะที่สามารถใช้งานได้ในเกมสำคัญรับมือแมนยูโดยนายใหญ่ชาวดัตช์กล่าวต่อไปว่าแน่นอนว่ามีหลายคนเพิ่งกลับมาแต่เราลงซ้อมตั้งแต่เมื่อวานและผมคิดว่าทุกคนฟิตแล้ว แม้ช่วงที่ผ่านมามีบางคนป่วยด้วยแต่ผมได้ยินว่าอาการไม่ได้หนักอะไรดังนั้นหวังว่าทุกๆคนคงพร้อมยกเว้นกรณีของโจโกเมสที่จะเป็นส่วนหนึ่งในเกมวันอาทิตย์นี้บอสอาร์เนอร์ระบุ ขอฉลองอย่างบ้าคลั่งซาลาห์ตั้งเป้านำลิเวอร์พูลแชมป์ลีกซีซั่นนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งลิเวอร์พูลประกาศความมุ่งมั่นอยากนำทัพหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้หลังนักเตะจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า บังโมโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงหลังทีมเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตโดยทีมเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำถึง สี่สิบห้า คะแนนทำให้ตอนนี้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงลีกพร้อมทิ้งห่างอาร์เซนอลหกแต้มและแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมสตาร์ลูกหนังวัย สามสิบสอง ปีซึ่งตอนนี้นำโด่งทั้งการยิงประตูและแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวน สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์แต่กระนั้นอนาคตของเขาในทีมแอนฟิลด์ยังไม่แน่นอนเนื่องจากการเจรจาขยายสัญญายังไม่ลงตัวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามซาลาห์ยอมรับว่าอยากสร้างสิ่งที่สุดพิเศษให้กับลิเวอร์พูลและชูโทฟี่แชมป์ลีกสมัยที่สองเพื่อจะได้ฉลองกันอย่างเต็มที่หลังตอนที่ได้แชมป์ครั้งแรกไม่ได้ทำเนื่องจากติดปัญหาช่วงโควิดระบาดสิ่งแรกที่อยู่ในลิสต์รายการของผมก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลการให้สัมภาษณ์ของผมตลอด เจ็ด หรือ แปด ปีที่ผ่านมาผมมักจะพูดว่าผมอยากได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกมาตลอดแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดว่าผมอยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลส่วนคำถามที่ว่ามีเหตุผลอะไรถึงต้องการแชมป์ลีกมากขนาดนี้โดยซาลาห์กล่าวต่อไปว่าผมก็ไม่รู้บางทีเป็นเพราะเราไม่ได้ฉลองตอนได้แชมป์ครั้งแรกก็ตาม บางทีเป็นเพราะเราไม่ได้ฉลองตอนได้แชมป์ครั้งแรกตามแนวทางที่เราอยากทำขณะเดียวกันนี่เป็นปีสุดท้ายของผมกับสโมสร ดังนั้นคุณอยากทำสิ่งที่พิเศษเพื่อเมืองนี้ นั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัวของผม เราเฝ้ารอแชมป์นี้มานานประมาณ สามสิบ ปี ดังนั้นการได้แชมป์และดันมาเกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ในตอนนั้น เราไม่มีเวลาให้ได้ฉลองตามแนวทางที่เหมาะสม มันไม่ใช่เรื่องดีที่จะทำดังนั้นหวังว่าเราจะได้ฉลองกันในปีนี้ ซาลาห์ระบุ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ